สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำบอนสีมหาดไทยนะคะ นี่เลย สายเข้มสายดาร์กนะคะพี่น้อง สวยมาก สวยมากพี่น้อง นี่ค่ะ มหาดไทยสวยหนักมากค่ะพี่น้องดูดิ ดูใกล้ๆนะคะ นี่นะ น้องก็จะใบเข้มนะคะ แล้วก็มันจะมีสีออกแดงๆด้วยนะคะ แล้วก็จะมีจุดนะคะ จุดสีชมพูนะห่างๆนะคะ นี่เลยก้านน้องเขาดำปีเลยนะคะ นี่นะสายเข้มสายดาร์กนะคะ นี่เลย ต้องมีมหาดไทยไว้นะคะ สวยหนักมาก มีมหาดไทยกลาโหมโอก็มีนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไป โอจะมาทำคลิปกลาโหมนะคะ บอนสีกลาโหมนะ สายเข้มสายดาร์กเหมือนกันค่ะพี่น้องสวยหนักมากดูดิ สวยมาก เข้มสวยมากค่ะ สวยมากแม่ โอ้มีต้นเล็กนะคะ มีต้นเล็กนะ นี่เลย นี่บอนสีที่น่าสะสมมากๆ อีกชื่อหนึ่งนะคะ บอนสีกลาโหม สวยหนักมากค่ะพี่น้อง นี่ดูหลอดนี้ดิ ดูใบนี้แบบเพิ่งบานหลอดนี้ล่าสุดนะ ใบนี้ล่าสุดนะคะ สวยหนักมาก ใบนี้เลยเนี่ย นี่ค่ะ มันมีแบบพื้นสีดำนี้แล้วก็นี่มาสีจางนี้เนาะ สวยหนักมากค่ะพี่น้อง เข้มสวยมากบอกเลย นี่นะคะ นี่สวย ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวโอจะมาทำคลิปดีๆมาให้พี่น้องดูกันอีกนะจ๊ะ นี่นะ สวยหนักมากเลยค่ะ สวย